Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนนะคะ ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม แล้ว โอ๊ยตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่ามันเดินมาถึง สามสิบสาม ตอนนะทุกคน อะไรจะมาตื่นเต้นสัปดาห์นี้เนาะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีดาวย้ายทั้งหมดสองดวง เหมือนถ้ามีสถานการณ์เดิมๆอยู่ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง จังหวะ เรามองว่าสองจังหวะแหละ ดาวย้ายสองดวงอ่ะ แต่มันก็อาจจะมีจังหวะเล็กๆน้อยๆผสมกันไปอยู่นะคะสำหรับดาวที่ย้ายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนะคะ ใครที่เทรดคริปโตคริปโตนะคะ อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับการเงิน อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับบิตคอยน์แล้วก็พวกหุ้นต่างๆ จะต้องให้ความสนใจเรื่องดาวศุกร์เป็นพิเศษ ทุกครั้งที่ดาวศุกร์มันไปอยู่ในมุมหรือว่าองศาหรือร่วมกับดาวอื่นๆน่ะ มันจะมีอีเวนต์สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคราวที่แล้วดาวศุกร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับราหู ถ้าใครจำเรื่อง GameStop ได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลานั้น แต่ว่าสำหรับช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็คงจะเห็นว่าพวกคริปโตเอยบิตคอยน์เอยมันขึ้นขึ้นลงลงเยอะใช่ไหม ซึ่งมันเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ไปเจอกับราหูอีกเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เขามาอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็มีแนวโน้มว่ามันจะมีข่าวลือข่าวลวงอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ผสมกันไป คือมันมีการปั่นกระแส มีการแปรปรวนค่อนข้างเยอะ เหมือนฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะคะ มันไปทางเดียวกันหมด ที่สำคัญเนี่ยดาวพุธยังอยู่ร่วมกับราหูที่พิมพ์บอกไปว่าดาวพุธกับราหูเนี่ยผสมกันแล้วมันจะได้ข่าวลือนะคะ แต่ข่าวลือมันจะจริงหรือไม่จริงอ่ะอีกเรื่องนะ แต่ข่าวลือมาแน่นะคะทีนี้ดาวศุกร์อ่ะมันย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนแล้ว เพราะฉะนั้นอาการเก่าๆที่เขาขึ้นขึ้นลงลงข่าวลือเยอะๆ unstable อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหายไป คือมันไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดหรือว่าเหวี่ยงแบบนั้นแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีปฏิกิริยาหรือว่าแสดงอาการที่เปลี่ยนไปจากช่วงเดือนก่อนๆนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยมันย้าย สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วเขาก็จะมีอาการแบบวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนหนึ่งสเต็ปนะคะ แล้วก็อาการแบบหลังจากวันที่สองมิถุนายนเนี่ยก็จะยาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่พิมพ์ว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่ถ้าใครเล่นหุ้นเทรดคริปโตเอยเนี่ยต้องส่องกันดีๆดูกันดีๆว่าเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะ ส่วนดาวอีกดวงนะคะที่ย้ายเหมือนกันนะคะเขาก็จะย้ายหลังดาวศุกร์นิดหน่อยคือดาวศุกร์อ่ะย้ายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมย้ายเข้ามาสู่ราศีมิถุนนะคะก็เจอดาวอังคารเจอกันอยู่ไม่กี่วันนะคะดาวอังคารก็ย้ายหนีค่ะจากราศีมิถุนเขาไปเข้าสู่ราศีกรกฎก็จะย้ายวันที่สองมิถุนายนนะคะแล้วเขาก็จะอยู่ที่เนี่ยถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมอันนี้คือภาพรวมพิมพ์รู้ว่าหลายคนนะคะช่วงนี้คือติดตามเรื่องคริปโตเยอะใช่ไหมพิมพ์เห็นทั้งไทม์ไลน์พิมพ์ทุกคนพูดเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆอ่ะรู้กันแหละว่าเรื่องอะไรอ่ะแต่ว่าสำหรับหลังจากนี้พิมพ์ว่ามันก็จะไม่ฉวัดเฉวียงขนาดนั้นแล้วแต่ว่าก็ดูอาการกันไปตัวพิมพ์เองเนี่ยไม่ได้ชำนาญเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงในภาคการเงินสักเท่าไหร่คือมันต้องไปเรียนเพิ่มนะมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยมันจะต้องอ่านอีกแบบอะทุกคนนอกจากเรื่องดาวย้ายสองดวงที่พิมพ์พูดไปแล้วนะคะเราก็ยังต้องเมนชั่นถึงดาวพุธอีกเหมือนเดิมเพราะว่าดาวพุธในสัปดาห์นี้เนี่ยยังเดินไม่ปกตินะคะทุกคนปกติแล้วหลายๆครั้งที่ดาวพุธมันวิปริตอ่ะมันจะวิปริตประมาณเกือบเดือนแต่ว่าสำหรับครั้งนี้เขาจะอยู่ในราศีเดียวแล้วก็เขาก็วิปริตนานหน่อยนะคะทำให้เรื่องเกี่ยวกับข่าวสารมันยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่ใครที่ยื่นเอกสารสัญญาอะไรเอ่ยอาจจะต้องเอากลับมาแก้ไขค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ทำอะไรที่มันอยู่ในหมวดดาวพุธอ่ะเช่นการค้าขายการขนส่งคมนาคมการสื่อสารต่างๆอะค่ะมันจะชะลอถอยตัวลงนะคะใครที่เป็นแม่ค้าเนี่ยก็อาจจะเซ็งๆหน่อยนะคะเพราะว่าการรับสารการสื่อสารมันไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ที่สำคัญมันอาจจะมีเจ้าของห้างแม้หรือว่าเป็นคนค้าขายอะไรใหญ่ๆเป็นประเด็นทางสังคมขึ้นมานะคะมันเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวของคนค้าขายคนพูดนักพูดเลยนะคะช่วงนี้นะคะถ้าพูดอะไรก็ยังต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะเพราะปกติแล้วเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้เลยแต่ว่าพอช่วงนี้อยู่ๆเราอยากจะฟาดอยากจะฟันใครขึ้นมาแบบอยากจะพูดอยากจะให้เจ็บช้ำน้ำใจอ่ะเออทั้งๆที่ปกติเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะคะเพิ่มเติมอีกดวงนึงก็คือดาวเสาร์นะคะเขาก็ยังเดินไม่ปกติค่ะซึ่งอะไรที่มันอยู่ในวงการที่เกี่ยวกับการเกษตรอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับทหงทหารเอ่ยก็มันก็อยู่ในแคตตากรีของดาวเสาร์การบริหารจัดการประเทศนะคะอะไรที่มันดูใหญ่ๆเชิงโครงสร้างสเกลที่มันใหญ่มากอะที่มันเอื้อมไม่ถึงนิดนึงถ้าเราเป็นคนตัวเล็กเราจะรู้สึกว่ามันโอ๊ยมันใหญ่กว่าตัวเราอะค่ะอันนี้คือดาวเสาร์เขาก็ยังไม่ปกติเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่าเศรษฐกิจภาพรวมหลังจากนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองแล้วล่ะตอนนี้เราอาจจะยังเห็นไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่พิมพ์มองว่าในเดือนมิถุนายนหลังจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปอะค่ะมันจะเห็นชัดขึ้น สาเหตุที่มันเห็นชัดขึ้นเพราะว่าตอนนี้นะคะดาวพฤหัสนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าดอกจันไว้นิดนึงว่ามันเดินหน้าจริงเหรอวะทุกคนนึกออกไหมว่าต่อให้เศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีก็จริงแต่ว่าภาพข้างนอกอ่ะมันดูขยับได้แต่คราวนี้ของจริงละทั้งภาพเอ่ยทั้งอะไรข้างในเอ่ยมันจะขยับไม่ได้จริงเพราะว่าดาวพฤหัสที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนให้อะไรมันไปข้างหน้ามันเริ่มชะลอตัวและเดี๋ยวมันจะถอยหลังนะคะการถอยหลังของดาวพฤหัสเนี่ยมักจะมาพร้อมกับเศรษฐกิจที่มัน drop ลงในช่วงกลางปีปลายปีอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็เราก็จะเห็นตลาดหุ้นเอ่ยหรือว่าอะไรในภาพรวมอ่ะมันมันจะชัดขึ้นว่ามันชะลอตัวลงนะคะเราจะได้รู้เช่นเห็นชาติกันในจังหวะที่ชะลอตัวกันแบบนี้ของดาวพฤหัสแหละ เขาจะเริ่มถอยหลังจริงๆในวันที่สิบหกมิถุนายนนะทุกคนแต่ระหว่างนี้เขาก็เดินผิดปกติแล้วซึ่งจังหวะนี้จนถึงสิบหกมิถุนายนเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงนะแต่ว่าพอเขาถอยหลังในช่วงสิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปอ่ะมันก็จะอีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะคะนอกจากเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันส่งผลโดยตรงที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสแล้วอ่ะดาวพฤหัสอ่ะยังสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเป็นวงกว้างภายในประเทศนะคะกระทรวงอะไรที่เช่นสาธารณสุขการศึกษาหรืออะไรใหญ่ๆแนวๆนั้นนะคะหรือแม้กระทั่งอะไรที่เกี่ยวกับศาสนานะคะวงการครูบาอาจารย์เอ่ยอะไรแบบนี้มันก็จะสัมพันธ์กับดาวพฤหัสด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตามองว่าช่วงนั้นน่ะที่ดาวมันเดินผิดปกติอ่ะประเด็นแบบนี้นะคะมันจะแดงขึ้นมาหรือว่าเราจะได้เห็นกันแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคเราอารัมภบทกันเยอะมากนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดาวย้ายสองดวงไม่พอดาววิปริตอีกนะคะดาววิปริตสองดวงไม่พอกำลังจะวิปริตเพิ่มอีกดวงนึงนะคะทุกคนเตรียมตัวไว้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่าเมามาเยอะแล้วนะคะ ลัคนาราศีธนูนะคะชาวเรานี่มันมีคนแบบว่าทักทายมาใน Facebook Fanpage แม่หมอนะว่า แม่หมอราศีธนูเหมือนกันเลยชาวเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ๊ยเรามีพวกว่ะ อ่ะเรามาคุยกันเรื่องงานนะคะเรื่องงานมันก็จะต้องไปดูกันที่ดาวพุธเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูอ่ะมีดาวคู่ค้าคู่สัญญาแล้วก็ดาวการงานอ่ะเป็นดาวพุธทีนี้ดาวพุธยังไม่ดีเลยอะค่ะยังไม่ดีมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่างานมันขยับไปข้างหน้าไหมพิมพูดว่าไม่ค่ะมันจะไม่ขยับไปข้างหน้านะคะทุกคนมันก็จะเอื่อยๆเฉยๆนะคะอยู่อย่างนี้มีเหตุให้จะต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะจนเราไม่สามารถโฟกัสงานได้แต่มีเกณฑ์ว่าจะกลับไปทบทวนงานเก่าๆอะไรเก่าๆใดๆอะไรเก่าๆทั้งหมดอะค่ะมันก็จะกลับมาเป็น priority สำคัญในช่วงนี้นะคะรวมถึงกลับไปอ่านหนังสือใหม่นะคะเน้นอะไรที่มันเก่ามากๆเราเคยเรียนมาแล้วแล้วเรากลับไปเรียนอีกหรือว่างานที่เราเคยทำมาแล้วแล้วเราก็เอามันมาปัดฝุ่น rewrite ทำอะไรใหม่ลักษณะแบบนั้นทำได้นะคะ แต่ว่าอัตราความก้าวหน้าของเรื่องการงานและชีวิตในภาพรวมมันจะชะลอตัวลงแล้วนะช่วงที่ผ่านมาพิมมองว่า คนที่เกิดลัคนาราศีธนูก็มองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองถึงแม้จะทุลักทุเลแล้วก็สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะมาประมาณนึงแล้วแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสกำลังจะเดินถอยหลังแล้วนะคะเราจะไม่ได้ energy เดิมๆแล้วนะสำหรับคนราศีธนูแอบเตรียมใจไว้ด้วยสำหรับเราจะไม่มีพลังเท่าเก่าอ่ะแต่ว่าแนะนำนะคะคนที่ไร้พลังอะไรอย่างเงี้ยต้องขยับตัวเยอะๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมันยังเคลื่อนไหวอยู่นะไม่งั้นมันจะหมดไฟจริงๆนะคะดาวมันก็ทำงานอย่างนี้แหละแค่เราออกกำลังกายอ่ะมันก็ส่งผลกับดาวนะคะทีนี้เรื่องงานมันไม่ขยับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแต่มันยังมีข้อดีอยู่นะคะก็คือมีดาวศุกร์ย้ายมาในช่องปัตตานีก็คือห้องฝั่งตรงข้ามของราศีธนูนะคะปกติแล้วอะเวลาดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในช่องฝั่งตรงข้ามตามตำราแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันจะร้อนนิรันดร์คือมันไม่ค่อยดีในดวงเกิดนะนะมันเหมือนกับว่าทำให้มีกิเลสค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีธนูในช่วงต่อไปเนี้ยถ้าสมมติว่าปรับเปลี่ยนนะคะวิธีการทำงานเป็นเราไปโฟกัสอะไรที่มันดูเป็นศิลปะเชิงอะไรที่มัวเมาลุ่มหลงคือเราทำใจไว้เลยว่า นี่คือเดือนแห่งกิเลสฉันจะเป็นคนมีกิเลสเต็มที่ฉันจะมัวเมาในมิติไหนก็ตามนะคะทำงานในลักษณะแบบนี้ผลจะออกมาค่อนข้างดีแล้วก็มีคนให้ความสนใจเยอะแล้วเราก็จะโฟกัสไปที่ตรงนั้นด้วยเอ่อรวมถึงแบบว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ฮอตเป็นพิเศษสำหรับราศีธนูนะคะอ่าแล้วก็พิมพ์ฝากไว้นิดนึงเพราะว่าไองานพวกนี้ที่มันเข้ามาช่วงนี้ถ้ามันอยู่ใน category สวยงามกิเลสมัวเมาอ่ะมันจะเอาเงินมาให้ด้วยแล้วก็เอาเงินมาให้เลยอะค่ะแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีการถูกนินทานะคะการถูกพูดจาไม่ดีมีคนมาเพ่งเล็งเรารู้สึกว่าเราโดดเด่นเกินไปขอ target มึงสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงการไม่สบายได้ด้วยนะคะคือมันเป็นดาวที่มาด้วยกันนะคะไอ้ดาวการเงินนะคะแล้วก็ลุ่มหลงชื่อเสียงอะไรที่มันดูมัวเมาผสมกับคำว่าอริที่แปลว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราอะค่ะมันมาด้วยกันนะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนไม่ชอบขี้หน้าเราโผล่มาเหยียบมาเมื่อไหร่นะคะก็จะแบบคิดได้ว่าอ๋อเงินมาแล้วล่ะ <laughs> อุ๊ยปลอบใจตัวเองจังเลยต่อมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินมันมีสองดวงสำหรับชาวราศีธนูดวงแรกก็คือดาวเสาร์อะแล้วดาวเสาร์มันเดินถอยหลังแล้วช่วงนี้อัตราการเก็บเงินหรือความก้าวหน้าด้านการเงินอะมันไม่ค่อยมีแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะมีเงินที่มาสำหรับช่วงนี้แหละจะเข้ามานะแล้วเราก็จะได้เงินแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูจะการเงินดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะหายใจหายคอโล่งแต่อย่าใช้เงินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบกว่าๆในเดือนมิถุนาดาวการเงินของเราจะไปตกช่องมรณะอีกเกือบเดือนนะคะช่วงนั้นก็จะช็อตอีกรอบนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงที่มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็อย่าใช้จ่ายเยอะนะคะช่วงที่เงินเข้ามาเยอะก็ขอให้เก็บเกี่ยวฟรีแลนซ์น่าจะเป็นช่วงที่ดีของคุณเพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยมันหาเงินได้เพิ่มจากเดิมได้อะให้รับงานในลักษณะที่เป็นมือปืนรับจ้างนะคะก็คือ ทำปุ๊บได้เงินปั๊บอะไรอย่างนี้ค่ะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะมีแนวโน้มว่าคนโสดอ่ะจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจมีฟงมีแฟนในช่วงนี้นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะดาวที่มันเป็นคู่ครองอ่ะมันไม่ทำงานในช่วงนี้แต่ว่ามันมีดาวอื่นๆเข้ามานะคะพิมพ์แอบกลัวนิดนึงว่าถ้าเป็นคนเนี้ยที่เป็นคนถูกใจอ่ะเข้ามามันจะแป๊บเดียวหรือเปล่าแต่ก็ลองดูนะคะลองคุยดูเพราะว่าเราจะลุ่มหลงกับเขาได้แล้วก็คุยกันก็น่าสนใจอ่ะในช่วงนี้นะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นสเปคของเราที่เป็นสเปคหลักๆต่อมาค่ะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะต้องระวังมีคนมาตกหลุมรักนิดนึงอ่ะด้วยความที่ดาวมันเดินแบบนี้ก็แฟนจะไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่นะคะเพราะมัวแต่ไปประสบเคราะห์กรรมปัญหาของตัวเองนะคะในช่วงนี้นะคะในขณะที่งานของเราก็มีปัญหาเราก็ต้องโฟกัสงานของเราเหมือนกันนะคะคนรักก็จะไม่ค่อยว่างต้องทำใจนิดนึงช่วงนี้นะคะอย่าเป๋เยอะนะคะแล้วก็ด้วยความที่คนราศีธนูจะรู้สึกสวยเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวแห่งความสวยงามหรืออะไรเงี้ยเข้ามาแบบทำมุมกับตัวเองนะคะก็จะอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลแล้วก็คนชอบอะระวังนิดนึงพอรู้สึกสวยมันจะมั่นใจแล้วเดี๋ยวใครมาคุยมันจะเผลอได้นะคะก็ต้องระวังค่ะโอเควันนี้เราก็จบกันไปแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ